เพิ่มข้อมูลเขาจะมาต่อจากชื่อเพจของเราเวลาที่เราเห็นโฆษณาต่างๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ หรือเวลาที่มีคน search หาเพจเราอ่ะ มันจะอยู่ด้านล่างวิธีการเพิ่มนะคะ ไปดูกัน มาที่เพจของเรานะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วกดตรงขีดสามขีดที่อยู่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นค่ะให้เราเลือกที่การตั้งค่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามาที่แก้ไขข้อมูลเพจค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ นี่คือคำอธิบายจะอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เราทำการกดแล้วก็พิมพ์คำอธิบายที่เราต้องการไปได้เลยนะคะ คือมันไม่ มันไม่ได้ใส่ได้เยอะนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเน้นสั้นกระชับเข้าใจง่าย เอาให้อ่านแล้วรู้ว่ามันคืออะไรนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เจอกันในบทถัดไปค่ะ